สวัสดีจ้า กลับมาพบกับป้ายา Laappaak Channel จ้า เมนูนำเสนอเด้อพี่น้อง หนูย่างแล้วก็อ่อมหนูจ้า ได้หนูมาจากหม่องเฮ็ดงานสองโต เขาขายให้ 300 จ้าพี่น้องจ๋า เมนูแรกเด้อ หนูย่างก็เฮ็ดการล้างให้ความสะอาดแล้วก็ปรุงเครื่องเนาะ โดยรสดี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็มีเป็นกระเทียมสับจ้า คลุกเคล้าซุอย่างให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ พักไว้ประมาณ 5 ถึง 10 นาทีจ้า หลังจากนั้นเฮาก็สิเฮ็ดการตั้งเตาเนาะ เป็นเตาถ่านมื้อนี้จ้า ให้ไฟอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ วิธีการย่างเด้อจ้า เฮาสิย่างโดยการใช้เวลาประมาณสัก 20 นาที โดยการกลับไปกลับมา พลิกไปพลิกมาจ้าพี่น้อง ให้มันเหลืองกรอบหอมฉุยน่ารับประทานเด้อพี่น้องเด้อ นอกจากด้านหน้าด้านหลังของโตหนูมันสิสุกแล้วเนี่ย พี่น้องต้องระวังเด้อ เฮาต้องให้ตรงหัวมันแล้วก็ตรงหางมันเนี่ยสุกนำเด้ ให้มันสุกทุกส่วนจ้ะ เฮาสิได้เป็นตากินเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าเหลืองตาแซ่บแล้ว ถือว่าสุกแล้วเนาะ คือจั่งย่างไก่เลยพี่น้องจ๋า เรียบร้อยนะ ต่อไปจ้าสิเป็นเมนูอ่อมหนูจ้าพี่น้อง ป้ายาบ่ได้สับเด้อ มื้อนี้ป้ายาตัดเป็นชิ้นพอดีคำจ้า แต่ก็สิเตรียมเป็นพวกผักเครื่องเคียงที่สิได้อ่อมจ้าเนาะ นี่ผักหลายอย่างอยู่ สี่ห้าอย่าง มาตั้งหม้อเด้อพี่น้องเด้อ ใส่คะนอก้อนหนึ่ง ใส่พริก กระเทียม ข่า ตะไคร้ที่เฮาโขลกไว้แหม ใส่เข้าไป น้ำเดือดเด้อ ใส่หนูสับจ้า หนูที่เฮาตัดไว้นะ ใส่เข้าไป แต่อย่าฟ้าวคนเด้อพี่น้องเด้อ มันสิคาวเด้ พักไว้ก่อน ปิดฝาไว้ก่อน ให้มันสุก ให้มันเดือดก่อน แล้วหลังจากนั้นก็มาคน ต่อไปสิเป็นการปรุงเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ ผงชูรสแหน่จักหน่อย น้ำปลาร้าแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สองอย่างนี้ สองอย่างนี้ก็เค็มแล้วพี่น้อง หลังจากนั้นน้ำเดือดใส่ผักนานาชนิด บ่ว่าสิเป็นผักกาด ผักกะเพรา ใบอีตู่ ผักชีลาว ต้นหอม หรือว่าสิเป็นผักชีจ้ะ ใส่ไป ใส่ไปแล้วเฮาก็คนให้มันสลดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ผักเต็มหม้อ ระวังเด้อพี่น้อง ห้ามลืมเด้อ ห้ามใส่น้ำหลาย ใส่น้ำหลายมันสิบ่แม่นอ่อมเด้ มันสิเป็นแกงเด้อพี่น้องเด้ นี่ อย่าลืมเด้อ มีไอ้ผักใบบักกูดนำให้มันหอม นี่ คนไป คนไป คลุกเคล้าให้มันสลดเด้อ เดี๋ยวสิถิ่มไว้จักหน่อยก่อนว่าให้มันเดือด แล้วก็สิเอาเติมน้ำปลาเนาะ นี่ นี่ใส่น้ำปลาจ้ะ แล้วหลังจากนั้นก็สิใส่เป็นไอ้โตข้าวคั่วจ้ะ ขาดบ่ได้เลยเมนูอ่อม เดือดอีกสักรอบหนึ่งจ้ะ ก็เป็นอันสุกเรียบร้อยจ้า หอมห่วยๆ พี่น้องจ้า
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป้ายา Laappaak Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ เมนูนำเสนอพี่น้อง เมนูหนูย่างสองตัว ฉ่ำๆ จ้า เดี๋ยวมีวิธีการย่างให้เบิ่งเด้อ แล้วก็สิมีเมนูอ่อมหนู นี่พี่น้อง สองตัวคือกันเด้อ ใส่ผักนานาชนิดพี่น้อง อุ้ย ฮ้อนๆๆๆ นี่ เห็นบ่ อันนี้เป็นเมนูข้าวบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โชว์หนู สองตัวพี่น้อง มาเด้อพี่น้องลุยเด้อ อ่ะอันนี้ก็สิมีเป็นแจ่วอันนี้กับแจ่วพริกป่นจ้ะแล้วก็ใส่บะนาวใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาแค่นั้นแหละพี่น้อง โอ้ยหิว ฉีกให้เบิ่งเด้อ อันนี้ซื้อมาโตละประมาณ75 บาทจ้ะเขาขายปกติเขาขายอ่ะสองโต300อันนี้คือหมู่เพิ่นเอามาขายให้ก็ลดราคาให้จ้ะพี่น้อง เหนียว นี่พี่น้อง เบิ่งน่องมัน คือจังเนื้อไก่เลย นี่ แซ่บ บ่ได้เฮ็ดเองเด้อ น้องเขยเขาเฮ็ดให้เฮ็ดยาก กินขึ้นเนื้อไก่เลย แซ่บข้าวเหนียว นำกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน หนูเขาเอามาจากต่างจังหวัดจ้ะเขาเฮ็ดแบบล้างขี้ล้างไส้ออกอย่างดี แช่ช่องฟรีซมา เมนูอ่อม รสชาติพอดีเลย กรุบๆกรอบๆได้จักหน่อยเด้อ มันมีกระดูกไหม คือเนื้อไก่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ย่างสองตัว เผื่อคนอื่นนำ หนังมันแหม มันก็ข้าวเหนียว แบ่งไปให้ข้างบ้านนำจ้ะ ถ้วยหนึ่ง เพิ่นบอกว่าของแซ่บกินเป็นอยู่ เพิ่นว่าหอม ผัวเพิ่นชอบกิน โอ๊ย มันคือไก่จั่งซั้นแหละ บ่คือกบเด้ คือไก่ จ้ำกับข้าวเหนียว ราคาแพงส่ำกินหมูเด้อพี่น้องเด้อ กระดูกมัน มื้อนี้หลักๆ ก็พามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเด้อจ้า เมนูหนูย่างกับเมนูอ่อมหนูเนาะ คันแม่นคนบ้านเฮาก็สิเฮ็ดเป็นทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าเป็นเมนูของแปลก บางคน คนอีสานเขาก็บ่กินกันเด้ ส่วนน้อย ส่วนหลายก็กินอยู่จ้า ประมาณ 60-40 จ้าพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มแล้วจ้า ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ จั่งใดก็ฝากติดตามป้ายาลาภปาก Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้าสิพามากินอีหยังก็มาติดตามกันจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ